สวัสดีครับผมก้าวนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพากย์เสียงนะครับ พอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ในการอัดถ่ายทำวิดีโอนะครับ ก็วันนี้ก้าวมีคันนี้มานำเสนอเลยนะครับ เป็น Ford Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตสีขาวคันนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 984,000 บาทนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้ให้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดนะครับ คันนี้ที่ 9 ตกแต่งให้นะครับ ก็เป็นชุดแต่ง custom Raptor นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้า FORD นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เป็นสเกลงานของ Raptor เลยนะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์ อักษรคำว่า FORD นะครับ เราทำสีได้นะครับ คันนี้ทำเป็นสีเทานะครับ สีสวยแบบนี้เลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่ากันชนหน้าเดิมเราต้องถอดของเดิมออกนะครับ เพื่อใส่ชุดแต่ง custom Raptor เข้าไปนะครับ ประกบเข้ารูปสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของชายด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ลูกค้าสามารถเลือกทำเฉดสีอื่นก็ได้นะครับ request เข้ามาแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ เป็น LED เลยนะครับลำแสงสีขาวก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ LED Reflector นะครับ เป็น LED สีขาวนะครับ แล้วก็มีไฟ C-Clamp นะครับ เป็นไฟหรี่รูปตัว C นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ใน Ford Ranger เรานะครับ สวยงามโดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของชุดแต่ง custom Raptor นะครับ มีให้ 4 ชิ้นนะครับ คู่หน้าคู่หลังนะครับ ประกบเข้ารูปนะครับ ตัวนี้เราไม่เจาะกับตัวรถนะครับ เอาติดกาว 3M นะครับ ทาน้ำยาประสานนะครับ แล้วก็ไขเข้ากับรูน็อตเดิมจากตัวรถเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเจาะตัวรถเพิ่มนะครับ คันนี้นะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับ เราไม่ยกนะครับ ขับขี่แบบ feeling เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ล้อแม็กจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับการอัปเกรดให้ใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กออฟโรดขนาด 20 นิ้วนะครับ ใส่ยาง 275/55 R20 ของ Toyota Open Country นะครับ เป็นยาง RT นะครับ คันนี้ขับนุ่มมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ดีจากโรงงานแน่นอนนะครับ และที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ก็ติดสกู๊ปนะครับ ตัวนี้ก็แบบใน Raptor เลยนะครับ เรามองผ่านมาด้านหน้านะครับ หล่อแน่นอนนึกว่า Raptor มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ และถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองนะครับ นี่นะครับเราก็มีระบบตัวนี้นะครับ ดันไปด้านหน้าได้นะครับ ตัวนี้ช่วย safety นะครับ เวลาเราขับขี่ในเมืองนะครับ แล้วมอไซค์มาเฉี่ยวชนนะครับทำให้กระจกเราเกิดการเสียหายน้อยลงนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยเลยนะครับครอบฝาถังน้ำมันก็ติดให้นะครับ ถัดมาที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็เพิ่มครอบไฟท้ายให้นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ในรุ่นสปอร์ตนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ หรือกล้องถอยหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพไปขึ้นที่หน้าจอกลางด้านหน้าเลยนะครับ
เป๋ง ด้วย
ตัวนี้ถอยหลังง่ายนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นนะครับในท้ายกระบะนะครับ จะเป็น ชายกันชนหน้าเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนของท่อเดิมนะครับ ที่ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ เราถอดออกนะครับ คืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับ ตัวกระจังหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่ท้ายกระบะแบบนี้คืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นไงครับด้านท้ายนะครับ นี่ท่อนะครับเราก็เปลี่ยนให้นะครับ เสียงเพราะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก้าวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ หรือเป็นรุ่นสปอร์ตแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับ 984,000 พร้อมโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งนะครับ ก็สนใจสอบถามได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับหล่อไหมครับ